สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับวันนี้ขออนุญาตมาพูดถึง tier ซาราคิอันนี้ทำเองนะเอาของ official มาเนี่ยแหละปัจจุบันล่าสุดนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ที่หมีเล่นซาราคิเองแล้วกันนะหมีก็จะวาง tier ตามนี้เพราะว่ามีคนขอมาครับบอกว่าพี่หมีตอนนี้พี่หมีคิดว่าซาราคิเนี่ยจากที่เล่นได้ tier ประมาณไหนก็ตอบได้เลยครับว่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น tier แล้วก็ตอนนี้ผู้เล่นใหม่นะครับแจกโค้ดแจกของเยอะมากนะเผื่อใครจะมาเล่นนะครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตขึ้นให้ดูครับนี่แจกตั๋ว30แจกนี่10แจกเพชร5,950โอ้โห reroll ตอนนี้มันเงบๆเลยนะ reroll ยังไงคลิปหน้าหมีเคยทำนะครับลองไปดูได้นะเผื่อใครจะทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วน tier ซาราคิอันนี้เป็น tier official อันนี้หมีก็เอาซาราคิของหมีมาแปะหัวโดดๆเลยก็สรุปให้ฟังเลยก็คือ ที่แปะเลเวล100นี่คือให้รู้ว่าหมีเล่นแล้วไง คืออันนี้ขออนุญาตบอกกันนะถ้าตอนนี้เราพูดถึงตอนนี้ยังไม่ปรับใช่ป่ะถ้ายังไม่ปรับหมีให้ได้แค่ tier A เนี่ยแหละครับเนี่ยตามนี้เลยเนี่ยอยู่ไม่ถึง S นะ ตอนนี้ทีมเก่งสุดก็คือ ทีมทะลวง
何か私にお手伝い
จะมีใครบ้างก็คือมีงิน
相変わらず戦士にとって最も大切なものは
มีโทเซนนะครับแล้วก็มี คู่อุราฮาระก็ได้หรือว่าจะคู่รันเยคูก็ได้
何か私にお手伝いできる。
遭難しないと痛いことする。
ครับเล่นได้หมดเลย ต่อไปนะครับถ้าเกิดทีมเก่งสุดตอนนี้ก็คือไอเซนโซซุเกะนั่นเองนะครับอันนี้จากประสบการณ์เล่นเองล้วนๆเลย มีใครบอกไอเซนไม่เก่งไหม ไอเซนโซซุเกะนะครับถ้าจะเอาแบบ build damage เขาแบบเบิ่มๆเลยก็จะเป็นในส่วนใครครับเอามาคู่กันอีก2คนก็คือน้องโมโมจังนั่นเองรู้ทำได้ค่ะแล้วก็อีกคนนึงนั่นเองนะครับน้องผู้หญิงชมพูชื่อไอ้น้องอะไรนะอ๋ออุราฮาระเคสึเกะกูเรียกอุราฮาระเป็นน้องไปแล้วไม่ใช่นะ
今日は何をお求めで？
ยาดิเลซิโอเนี่ยแหละครับ3คน อันนี้พูดถึงถ้าผู้เล่นใหม่ไงที่จะมาเล่นแบบผมมารับ ID ถ้าจะรับ ID ใช่ไหมแนะนำเอางิน C6 หรือไม่ก็ไอเซน C6 เลือกเอาแต่ถ้าเกิดอยู่คู่กันยิ่งเมฟเลยครับคู่หูคู่5คือใครสมมติไอเซนไปเล่นกับงินเนี่ยมันจะได้ buff ทะลวงแต่ damage ทะลวงมันจะได้เป็นของงินนะเวลาดูค่าสถิติเพราะนั้นเวลาเล่นเนี่ยจะรู้เลยว่างิน damage เยอะกว่าไอเซนนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่มันก็คือ damage ที่คนในปาร์ตี้ตีติดทะลวงไงงินมันก็เลยได้ เพราะงั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครจะรับจริงๆให้เอา C6 เอาแบบเมฟๆเลยใช่ป่ะเอางินหรือไอเซนไปเลยครับ2ตัว2ตัวยิ่งคู่หูดูโอได้ยิ่งเมฟ2ตัวนี้จบเกมได้เลยแบบสบายๆแบบหลับตา auto bot ก็ยังผ่านโอเคต่อไปส่วนทีมซาราคิทำไมหมีให้แค่อยู่แค่ rank A ใช่ไหมพอๆกับอิจิโกะเอาเดี๋ยวบอกพี่หมีบอกว่ามันแรงกว่าอิจิโกะมันแรงกว่าก็จริงแต่มันไม่ถึงขนาดงินเพื่อนๆนึกภาพออกไหม เดี๋ยวมีพูดจากที่หมีเล่นนะประสบการณ์จริง
今日は何をお求めで？相変わらずやな。
งินจะมีท่าชาร์จ3ทีกดค้างแล้วไปแล้วปุ๊บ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 เสร็จเลยแล้วตอนที่มันปล่อยเนี่ยอมตะตีมันไม่โดนครับ และงินเนี่ยการเล่นของมันค่อนข้างพลิ้วไหวคือถ้าเกิดคนที่เล่นงินมาเล่นซาราคิจะรู้สึกขัดใจเลยซาราคิมันช้างินเนี่ยกด dash หลบก็ได้ เวลากดชาร์จ3ที ก็ตีมันไม่โดนอีกคือมันตัวละครที่หมีว่าน่าจะโกงสุดแล้วก็เวลาใช้ท่าไม้ตายสิทธิ์เนี่ยมันจะสามารถใช้ท่าไม้สามารถใช้ท่ากดชาร์จเนี่ยตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกครับ3 stack เลยต่อเลย อันนี้คือของหมีรีวิวด้วยตัว C2 นะ C2 ยังโหดของ C2 มี ultimate ประมาณ6ล้านแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ C6 น่าจะ10ล้านบวก แต่ว่าตาประทับหมีค่อนข้างดีนะตาประทับหมีได้ skill ต่อสู้2อันนะเนี่ยหมีขาดอีกอันนึงเนี่ยครบ3แล้วโอ้คือเอาง่ายๆนะกดแค่ชาร์จอ่ะ เดี๋ยวไปเล่นยินให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆแบบเป็นผู้เล่นใหม่ไม่รู้ยินมันคือใครครับพี่ ยินมันคือใคร
本気やね。用意はいいっすか？
อันนี้ทีมครับ โทเซนอยู่ไหนวะไม่เห็นโทเซน
仕方が。
<laughs> บุคคลที่มองไม่ค่อยเห็นตัวตนนะเอารันยิงคู่ก็ได้ขี้เกียจ
用意はいいっすか？用意はいいっすか？
困るわ。
อุ้ยซาราคิเคปจิมันยังอยู่เลย
本気や。
ตกกระจายอ่ะเนี่ยครับประมาณนี้ งินเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเก่งอ่ะถ้าเกิดระดับความยากอะงิน easy ถ้าเกิดเป็นไอ้นั่นอ่ะไอ ซาราคิอะหมีให้ hard นะวิธีการเล่นแต่ไม่ถึง very hard แต่ก็ hard อะ เนี่ยวิธีการเล่นงินนะครับเนี่ยกดสลับมาเพื่อนๆเห็นปะเนี่ย skill เนี้ยกดค้างครับเห็นปะมันจะได้3 stack เนี่ยแล้วก็ปล่อย เนี่ยเวลาชาร์จไม่ตีมันไม่โดนมาแค่นี้จบแล้วการโจมตีมันแค่นี้จบแล้วครับที่เหลือเราก็หลบฟู่เฝ้า สบายเล่นงินเนี่ยอย่าเลยอย่ามาเทียบกับซาราคิโอ้โหตัวซาราคิช้ามากนะการเล่นมันไวมากครับทีมทะลวง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันที่ไม่พี่มีครับไอเซนมันเก่งไงใช่ไหมครับ
今日は何をお迎えに？
ไอเซนซูซูเกะผู้นี้มันมีอะไรที่โกงที่สุดแล้วก็คือตัวละครเวลาตีไอเซนมันหลบเองเลย
憧れは議会から最も
คือเอาเท่าที่ดูนะตี10ทีมันหลบไปสัก2เอ้ยมันหลบไปสัก8สัก9ผสม2ก็แย่แล้วมันหลบเองอัตโนมัติเลยครับแล้วแกก็จะเย้ยแกทำอะไรของแกเดี๋ยวนะอะไรอย่างนั้นนะ อ่ะนั่นแหละอ่ะส่วนทีมซาราคินะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติเปิดเบียร์คุยะไม่ได้ใช่ไหมครับนี่เบียร์คุยะตัว sup ที่ดีที่สุดของสายฟาดฟันก็ให้เอาลูเคียจังไป
戦う意志のない者我が剣は防げぬ。
ลูเคียจังเติมแค่35 บาทเท่านั้นเอามาเล่นได้เลยแล้วมาแช่โอ้จริงๆหมีมานั่งคิดดูนะลูเคียอาจจะเหมาะมากกว่าเบียร์คุยะก็ได้นะเพราะว่าลูเคียมันแช่ครับทำให้ซาราคิเล่นง่ายกว่าเยอะเพราะตัวซาราคิมันค่อนข้างมันต้องเข้าไปบวกซะมากกว่า แล้วก็เป็นในส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ควรจะต้องเอาก็คือเนี่ยแหละครับยานิเลซิโอคือคุณอุราฮาระเคสึเกะ ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็เอาเป็นน้องยาจิรุจังนั่งชมจันมี buff คู่กันแต่ก็สู้อุราฮาระไม่ได้นะหมี test แล้วอะ เพราะนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะต้องโฟกัสก็คือสัตว์อะ นี่ไงการเปลี่ยนแปลงนี่ไงมีการปรับเปลี่ยนแล้วครับเขายังไม่ได้ปรับซาราคิแต่ปรับหน้าตรงนี้จากมีชอบหน้าโลโก้ตอนแรกมากกว่าเท่กว่า อันนี้มีการปรับนะแต่ปรับแบบนี้เบอร์ที่เพิ่มหนึ่งจังหวะไปอาจ้าโอ้โหอยาก test ซาราคิ C1 กับ C2 จังแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีต้องเก็บตัวแหละเพราะว่าต่อไปเนมต่อไปไม่เนมก็กิมจอแต่คิดว่ากิมจอนะเพราะว่า skill มันออกมาสุดแล้วอะเนมยังไม่มีอ่ะคำถามก็คือว่ามันจะปรับซาราคิไหมอันนี้หมีบอกได้เลยว่าปรับแน่นอนทำไมใช่ไหมเหตุผลแบบสั้นๆง่ายๆเลยก็คือตัวต่อไปจะเข้าเนี่ย ถ้าเป็นกิมจอเป็นสายหมัดครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเนมอ่ะหรือว่าโอคิโอล่าเป็นสายยุทธศาสตร์สายฟาดฟันแล้วก็เนมเป็นสาย sup สายฟาดฟันเพราะฉะนั้นซาราคิต้องปรับแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ปรับแล้วไอ้2ตัวที่เข้ามาใหม่ใครจะเปิดนะใช่ปะ หมิวรู้ถูกไหมเอาอย่างนี้เปิดยุทธศาสตร์กับ sup ไปแต่สายฟันมันยังไม่เก่งเลยอ่ะใช่ปะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ผู้เล่นใหม่ลีหาอะไรเอาซาราคิบวกการ์ดเพราะว่าไม่มีทางเลือกหมิวพูดถูกไหมมัน ไอเซนกับงินมันไปแล้วไงมันเปิดไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะเอาประมาณนี้แหละ ต่อไปเป็นส่วนตัวละครตัวละครควรเปิดจากไหนครับเปิดเอาเบียร์คุยะที่นี่แล้วก็เป็นในส่วนอุราฮาระถ้าเปิด300โลไม่ได้การันตี300โลให้โลกตัวหนึ่งถ้าเกิดเปิดเบียร์คุยะได้เอาอุราฮาระถ้าอุราฮาระได้ก็เบียร์คุยะแค่นี้จบแล้วต่อไปการ์ดประทับแน่นอนถ้าเราจะเล่นคู่กับซาราคิเราต้องมีการอุราฮาระนะครับ1แล้วก็การเบียร์คุยะแค่นี้จบแล้วส่วนซาราคิต้องมีการ์ดของเขา แค่นี้แหละ จบ มีว่าปรับเพราะว่าฝรั่งยังล้ออยู่เลยวันนี้เขาก็ล้อหมีให้ดูฝรั่งล้อซาราคิเห็นนะเห็นนะ เอาแบบแปลง่ายๆก็คือว่าซาราคิมาไม่ถูกใจเลยครับเทียบกับยินกับไอเซนไม่ได้เลยเห็นไหมก็จะเป็นโลกซาราคิโดนยินกับไอเซนจัดการนะครับป๋าลุกไม่ขึ้นกันเลยทีเดียววันนั้นหมีคิดว่า คนมันโพสต์ในบอร์ดอินโดอ่ะคนในบอร์ดฝรั่งเยอะบอร์ดไทยเยอะแล้วมีคนส่งเรื่องนี้ไปให้แอดมินเยอะนะ หมีคิดว่ายังไงเขาก็น่าจะเปลี่ยนครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ แต่ถ้าใครไม่ชัวร์รอไปก่อน ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็รอไปก่อนถ้ามีงินมีไอเซนแล้วอะไรพวกนี้รอไปก่อนถ้าเกิดมันปรับจริงๆค่อยว่ากันแต่ถ้ายังไม่ปรับก็ยังไม่ต้องก็ได้ประมาณนี้ โอเค มีเรื่องอะไรอีกไหมครับ ทีมไหนโกงสุดก็ไอเซนกับงินเลยครับ อันนั้นบอกอันนี้บอกไปแล้วนะ ตอนนี้มีคนในบอร์ดเขา test damage ของไอเซนกับ ซาราคินะ C6 นะแต่ว่าหมีคง test ให้ไม่ได้หมีก็ C0 นะหมีไม่ได้สายเติมเยอะนะ
私にお手伝いできる。
แล้วหมีก็เล่นตอนนี้ 6ประมาณ5เกมหมีไม่สามารถเติมได้ทุกเกมครับไม่ไหวเนี่ย
こっからが楽しいと。
C0 แต่ว่ามีคน test อยู่ในบอร์ดลองไปดูได้นะครับก็มีคน test อยู่เนี่ยเดี๋ยวมีแปะให้ดูเนาะ นี่ตัวมีคน test อยู่ในบอร์ดนะครับลองไปดูในบอร์ดได้นะเห็นป่ะซาราคิ damage อยู่ที่64ล้านส่วนไอเซนซูซูเกะ65ล้านนะครับเพราะนั้นบอกได้เลยว่าซาราคิก็ยังถือว่า damage แรงมากคือบางคนอาจจะบอกว่าไอเซนเป็นยุทธศาสตร์ใช่ไหมแต่จริงๆไอเซนมันเป็นตัว damage ที่แรงต้นๆของเกมครับ ถ้ามันแพ้ก็น่าจะแค่งินตัวเดียวตัวอื่นชนะหมดขนาดตอนที่ไอเซนมาอิซึกายะสู้ไม่ได้ไม่มี damage ตัวไหนสู้ได้เลยครับมันเกินคำว่ายุทธศาสตร์ไปเยอะแล้วไอเซนน่ะถ้าเกิดซาราคิ C6 สามารถ damage ได้เกือบๆไอเซนนี้แปลว่าเก่งแค่นี้มีสรุปให้ฟังเลยเผื่อใครจะเปิด C6 นะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ชัวร์ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไหวหรือเปล่าครับพี่หมีอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเขาแก้ก่อนละกันเอาชัวร์ๆนะแต่ว่าที่ดูจากตอนนี้เห็นป่ะ C6 เนี่ย damage เกือบไอเซนนี่คือว่าแรงมากแล้วครับเพราะว่าเอาจริงตัว damage ถ้าไม่นับยินไม่มีตัวไหนแรงเท่าไอเซนนะหมีพูดถูกป่ะผมก็อาจจะบอกไอเซนเป็นยุทธศาสตร์โอ้ไอเซนมันคือพระเอกของเกมนี้แล้วมั้งเนี่ยคือเราพูดกันตรงๆเลยขนาดอิจิโกะยังไม่มีหลบเองเลยไอเซนมีหลบเอง มันหลบของมันเองเลยครับแล้ว ultimate ก็แรงยุทธศาสตร์ก็แรงโจมตีก็เท่แถมมีท่าไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะท่ายุทธศาสตร์เคาน์เตอร์ กด 100% เต็มฝั่งซ้ายเนี่ยเคาน์เตอร์ได้อีก3คนโอ้โหมันจะโกงอะไรขนาดนี้มันสุดๆแล้วอะ เพราะนั้นก็ตัวละครมาใหม่ก็จะไปเทียบกับป๋าไอเซนเลยครับนี่ป๋าร่างแรกเองนะเนี่ยเดี๋ยวป๋าร่าง2ร่าง3จะเป็นยังไงวะเนี่ย มีอะไรอีกไหมครับไม่มีแล้วมีอยู่แค่นี้แหละ ผู้เล่นใหม่หาใครก็อย่างที่อันนี้หมีบอกไปแล้วนะก็ไอ้นั่นอะอะไรนะซาราคิเพราะว่าไม่มีทางเลือกไง
今日は何をうん。
ถ้าตอนนี้มันมีตู้ให้เลือกอะหมีก็จะบอกเลยเอางินกับไอเซนเลยแบบไม่ต้องคิดอันนี้มันไม่อาจจะทีเผยทีนึงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวหมีรอไปเปิดกิมจอแล้วกันไม่เป็นไร ก็ตามนี้แหละหมีก็บอกแล้วก็เผื่อใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Bleach Soul Resonance นะครับซาราคิเก่งไหมเก่งแต่ไม่สุดขนาดยินกับไอเซนอันนี้พูดเหมือนเดิมจากที่ test ตัวเองแล้วนะอ่ะให้ดูนะว่า test จริงไม่ได้มโนนะอ่ะเนี่ยเลเวล 100อ่ะอาวุธ max
何か私にお手伝いできる。俺が戦ってる相手はいるんだろうな。
อันนี้ก็ C6 หมดเนี่ยครับการ์ดเกิร์ดเนี่ย
俺が戦ってる相手はいるんだろうな。
status ก็ทำมาถูกต้องแล้วเนี่ย อ่ะมีคนถามบอกว่าซาราคิสายไหนไปดูบอร์ดได้ครับเขาก็เล่น คล้ายๆหมีกันอย่างเงี้ยนั่นแหละ อ่ะโบนัสผิดปกติ166เห็นว่าสรุปก็คือซาราคิเล่นสายไหนเห็นว่าอันเนี้ยซาราคิเล่นสายไหนนะทุกคนเป็นอย่างนี้หมดก็คือเล่นไม่โบนัสผิดปกติเพราะว่าซาราคิเวลาใช้ท่าไม้ตายเสร็จแล้วเนี่ยมันจะตีแล้วติด2ท่าเลยครับทั้ง damage ของตัวเองแล้วก็ damage ปกติเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำอัตราคีเพราะว่า damage โบนัสผิดปกติที่ติดเนี่ยมันติดคีได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถติดคีได้มันจะได้2ต่อเพราะฉะนั้นซาราคิควรจะต้องติดโบนัสผิดปกติให้ได้เยอะที่สุด อย่างของหมี100ใช่ป่ะเพราะว่าหมีเอาแค่พันธะนี่ พันธะของยินเนี่ยเวลาเปิดใช้เนี่ยเห็นไหมครับถ้าเรามีค่าโบนัสปกติ80นะจะบวกอีก80ก็คือ160ทันทีเลยแค่นี้มันก็เยอะมากแล้ว แต่บางคนจะไปใช้สายบนก็ได้ เดี๋ยวมีให้ดูไล่ไปดูเลยดูนะสรุปซาราคิ เห็นป่ะทุกคนทำเหมือนกันเลยคืออัตราคี60แล้วก็ damage critical เบิ่มๆเลยครับอัตราคีต้อง60 80 60 80% ขึ้นไปนะถ้าไม่ใส่ยาจิรุแล้วก็โบนัสปกติเนี่ย100 150 160ไปเลยครับเนี่ยทุกคนเล่นเป็น way เดียวกันหมดอุ้ยคนนี้อัตราคีน้อยไปจะติดคีไหมเนี่ยเพื่อน อ่ะคนนี้อาจจะยังเพิ่งทำเนี่ยของยังลังเลอยู่มั้งเฮ้ยกูจะทำดีหรือเปล่าวะซาราคิชิบหายละ คนนี้คนผิดหวังกันเยอะครับ โอ้อัตราคีเนี่ยนะทุกคนอันนี้ยืนยันได้เลยโบนัสปกติเยอะ101ถึง200ขึ้นไปเลยครับแล้วก็เป็นในส่วนการใส่ค่าอัตราคีให้ได้60 80แค่นี้แหละกอฟฟี่น่าจะคนไทยนะกอฟฟี่อ้าวเนี่ยกอฟฟี่99มาเขาพยายามอย่างน้อยเกิน80ครับจะได้เพิ่มอีก80แค่นั้นเองแล้วที่เหลือก็ไปทำอัตราคี damage critical เบิ่มแค่นี้ก็ตายอ้าวมีอยู่อันดับ4ดีกว่าเฮ้ย Luckybear อยู่กับเขาดีกว่าโอ้สายฟรีสายเติมน้อยก็มาทะยานอยู่จุดนี้ได้นะครับโบนัสปกติ108เห็นไหมมีก็อัตราคี60 103ที่มีอาจจะต้องเพิ่มอาจจะต้องแบบไปเน้นโบนัสปกติให้ได้สัก150 180แล้วก็อัตราคีสัก60 80แล้วก็ damage critical ให้ประมาณสัก150 200แค่นี้แหละแค่นี้ก็แรงปีแล้ว อ่ะก็จบแค่นี้แหละครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Bleach Soul Resonance นะครับอ่ะแล้วเจอ